วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์ ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามอดีตคณบดีและอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ ผู้บุกเบิกการดำเนินงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป ร่วมกับผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับโอนคณะสัตวแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยมหิดล โดยจัดการเรียนการสอนหลักสูตรสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต หก ปี และหลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษา ทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกกว่า สิบ หลักสูตรใน สอง วิทยาเขต ได้แก่วิทยาเขตบางเขน และวิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการจัดอันดับโดย คิว เอส Ranking ให้เป็นสถาบันการศึกษาทางสัตวแพทย์อันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายกสมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้า ถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย